สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิป วันนี้ก็มาต่อตอนที่ สอง กันเลยแล้วกันครับ มาดูซิว่าตอนที่ สอง เนี่ยมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่กันบ้างครับ ยี่สิบเอ็ด Easter egg Reference จากแอนิเมชันซีรีส์ X-Men เก้าสิบเจ็ด Episode สอง Mutant Liberation Begin หนึ่ง เพิ่มซีนลุงแม็กด่วน หลังจากท้ายตอนที่แล้วที่จบแบบลุงแม็กนีโต้เนี่ยกลับมาแย่งซีนแล้วก็top form ซะเหลือเกินเลยครับ ตอนที่สองเนี่ยมาเวลก็เลยเพิ่มซีนแนะนำตัวลุงแม็กเข้ามานะครับในเครดิตนี่เลยครับ ซึ่งจะเป็นการมาแทนที่ศาสตราจารย์ชาลส์ซาเวียนั่นเองครับ และใครที่ดูด้วยการกด skip intro เนี่ยก็อดดูกันไปนะจ๊ะ สอง โคนี่ไอแลนด์เปิดเรื่องมาเนี่ยจะมีรายงานข่าวเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในสวนสนุกบนโคนี่ไอแลนด์ครับ ซึ่งโคนี่ไอแลนด์เนี่ยก็จะเป็นย่านคาบสมุทรทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของบรุกลิน และในสถานที่จริงๆเนี่ยที่นั่นเนี่ยจะมีสวนสนุกที่ชื่อลูน่าพาร์คอยู่ตรงนั้นด้วยครับ ซึ่งสถานที่นี้แล้วก็ไอสวนสนุกที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เป็นซีนเดียวกับในตอนท้ายของหนัง Spider-Man Homecoming ในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ และก็ที่เพิ่งผ่านสายตาเราไปเมื่อปีที่แล้วในซีรีส์ What If ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สอง ที่เนื้อเรื่องว่าด้วยเรื่องทีม Avenger ในยุค แปดสิบ เนี่ยต้องมาหยุดยั้งปีเตอร์ควิลในวัยเด็กที่ได้กลายเป็นเซเลสเชียลก็สู้กันพอได้วินาศสันตโลส่วนสนุกกระจายบึมบัมบึมบัมกันไปเลยครับสองเสาเบ้าสีเหลืองยังอยู่ที่ซีนเดิมครับ ตอนที่สถานการณ์ย่ำแย่จนเด็กเกือบตก แต่มีของตกลงมาที่พื้นนี่นะครับ ถ้าเราไป pause ดูกดหยุดดูกันจังๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น Walkman ที่เขียนว่า Anti Sport ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับ Walkman ที่มีอยู่จริงบนโลกเนี่ยเหมือนทางทีมงานเนี่ยไม่อยากจะออกชื่อตรงๆ เพราะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะไปเหมือนกับ Sony Walkman ที่ออกขายในยุคช่วงต้นๆ เก้าสิบ ที่ถ้าเราไปหาซื้อในเน็ตตอนนี้เนี่ยเห็นเอามาขายกะรวยกันอยู่หลายเจ้าเลยครับแม่เป็นหมื่นเป็นหลายๆหมื่นก็มีครับสี่มีมันต้องแบบนี้ข้ามมาที่ซีนที่พาเราไปเห็นห้องใครสักคนที่กำลังเปิดข่าวในทีวีทิ้งไว้นะครับและรอบๆห้องเนี่ยก็เต็มไปด้วยม้วนวิดีโอที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ mutant เยอะแยะเลยครับระดับเป็นร้อยๆม้วนเลยครับสังเกตได้จากตัวเลขหน้าม้วนเทปนะครับและรูป X-Men มากมายติดผนังรวมถึงหนังสือพิมพ์ Daily Bugle ด้วยนี่นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ยห้องนี้เป็นห้องของพี่คาวเดนทีที่กำลังมุ่งทำปืนอยู่ครับและถ้าย้อนไปพิจารณารูปที่ติดผนังนี่นะครับเราจะเห็นรูปนี้ครับมันคือรูปมีมป่าวูฟเวอรีนที่สุดโด่งดังของแท้เป็นมีมมันต้องแบบนี้ครับที่มีที่มาจากซีรีส์ในเวอร์ชั่นเก่าซีซั่นแรกตอนที่ ห้า Captive Heart นั่นเองครับ ห้า The Morlock มาที่ซีนที่ลุงแม็กแกมาทำเท่มาช่วยพวก mutant ใต้ดินที่โดนพวก เอฟ โอ เอช กำลังจะยิงทิ้งอยู่นี้นะครับเราจะเห็นพวก mutant ใต้ดินที่รูปร่างภายนอกเนี่ยแลดูน่าเกลียดจนอยู่ปะปนกับคนข้างบนหรือ mutant ข้างบนไม่ได้นี่นะครับโดยที่พวกนี้เขาเรียกตัวเองว่าพวก Morlock ครับซึ่งสมาชิกเนี่ยตามที่เห็นในรูปเนี่ยก็จะมีคาริโตที่เป็น mutant ที่มีประสาทสัมผัสเหนือมนุษย์ทุกอย่างเลยครับและก็เป็นหัวหน้ากลุ่มครับลีดมนุษย์ปิงที่มีความสามารถก็คือแกพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งครับแต่จริงๆเนี่ยก็คือการฉายรัศมีในระยะ สิบ หลาปิดกั้นประสาทสัมผัสการทำงานของมนุษย์และก็พลังพิเศษอื่นๆที่เหนือธรรมชาติได้ไม่ว่าจะเป็น mutant พ่อมดแม่มดเนี่ยโดนพลังนี้เข้าไปเนี่ยถึงกับชากันหมดแล้วครับแต่มันเป็นแค่ชั่วคราวแค่นั้นครับ F มนุษย์กลายพันธุ์ที่ ถ้าแกยังอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยแกจะมีร่างเป็นมนุษย์ยางยืดตึงนืดตึงนืดครับแต่แกจะแปลงร่างเลียนแบบอะไรก็ได้ด้วยนี่สิครับนี่คือไม้เด็ดครับส่วนคนนี้ก็เอิร์ก mutant ที่สามารถดูดซับพลังงานรอบๆตัวแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นพลังไฟฟ้าจากตาซ้ายได้ครับแม่ดูเก๋ดูเป็นการเป็นงานที่สุดแล้วมั้งครับตัวนี้ครับและช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยเราจะเห็นทอมมี่ถึงจะชื่อทอมมี่เนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงนะครับเป็น mutant ผู้สามารถแปลงร่างตัวเองเป็นสองมิติแบนเป็นกระดาษได้ครับซึ่งเราจะเคยเห็นกลุ่มมอลล็อกเนี่ยกันวอกๆแวบๆกันมาแล้วในตอนที่หนึ่งในซีนี้นั่นเองแหละครับซึ่งจริงๆกลุ่มมอล็อกเนี่ยใน comic เนี่ยจะมีมาโร่อยู่ในกลุ่มด้วยครับแต่ด้วยการที่เธอไม่ได้มามีบทในซีรีส์นี้ทั้งเวอร์ชั่นเก่าและก็เวอร์ชั่นใหม่นี้นะครับมันจึงออกมาเป็นมุกตลกคนหายรูปมอโร่ติดเสาไฟฟ้าในตอนที่แล้วแบบนี้นั่นเองครับและถ้าอ้างอิงตามใน comic เนี่ยพวกเดอะมอลล็อกเนี่ยจะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Uncanny X-Men เล่มที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามนั่นเองครับหก มาร์คทเวนถัดมาที่ซีนที่บรีดยกปรัชญาเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรของมาร์คทเวนให้ป่าโลแกนฟังเพื่อผ่อนคลายความกังวลใจนี่นะครับ
The only safe and sure way to destroy your enemy is to make him your friend. Mark Twain.
ซึ่งมาร์คทเวนเนี่ยเป็นนามปากกาของนักเขียนนักบรรยายชาวอเมริกันซามูเอลแรงฮอนครีแมนที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ สิริรวมเนี่ยแกตุยตอนอายุ เจ็ดสิบสี่ ครับโดยผลงานที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดีก็ทอมซอเยอร์ผจญภัยและก็ฮักคับเบอรี่ฟินผจญภัยนะครับซึ่งสองเรื่องเนี่ยเคยเป็นแอนิเมชันฉายทางช่องเก้าการ์ตูนสมัยนู้นด้วยนะครับแบบว่าใครเคยทันดูนี่โคตรแก่เลยบอกเลยครับแต่ผมไม่ทันนะฟังเข้ามาอีกทีเจ็ดเจโนชาถัดมาที่ซีนที่ลุงแม็กเนี่ยแกเดินอาดอาดเข้ามาในที่ประชุมแล้วบอกว่าจะเอาพวกมอลล็อกเนี่ยไปไว้ที่เจโนชาประเทศแห่ง mutant ซึ่งเจโนชาเนี่ยก็เป็นประเทศสมมุติที่เป็นเกาะอยู่ทางตอนเหนือของมาดากัสการ์และในซีรีส์นี้เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยจะปรากฏในซีซั่นที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยการที่เป็นเกาะล่อลวง mutant ไปเป็นทาสและในซีซั่นที่สี่ตอนที่สามเนี่ยจะมีการต่อสู้เพื่อพา mutant หนีออกไปอยู่ดาวเคราะห์น้อยเอ็มของแมกนีโตและในตอนสุดท้ายของซีรีส์เก่าเนี่ยเกาะนี้จะได้ถูกแมกนีโตสถาปนาเป็นประเทศของ mutant นั่นแหละครับซึ่งในหนัง X-Men เนี่ยเกาะนี้จะเคยปรากฏทั้งในหนังภาคแรกปี สองพัน ในหนัง X-Men Last Stand ปี สองพันหก และในหนัง X-Men Dark Phoenix ในปี สองพันสิบเก้า ครับซึ่งถ้าให้อ้างอิงจากใน comic เนี่ยประเทศเจโนชาจะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ Uncanny X-Men เล่มที่ สองร้อยห้าสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ แปด เครื่องแบบเก่าของจีนถัดมาที่ซีนที่จีนเอาชุดเครื่องแบบเก่าออกมาถือและพูดว่าไม่ได้ใส่เครื่องแบบนี้ตั้งแต่จบเหตุการณ์ที่บลูแอเรียบนดวงจันทร์และเธอยังสปอยเหตุการณ์นั้นอีกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอโดนปีศาจร้ายแห่งจักรวาลสิงและได้สกอตคอยช่วยเอาไว้ครับและภาพจะแพนไปที่รูปในตำนานที่เป็นมีมอันโด่งดังที่ป๋าโลแกนเนี่ยดูอย่างอะไรอาวรณ์นั่นแหละครับแม่ทั้งทั้งที่ในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยป๋าโลแกนแกเกียนแตกกรีดทิ้งไปประชดรักไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยสงสัยทำไว้หลายก๊อปปี้ครับซึ่งเรื่องที่จีนเล่าเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ในซีรีส์เก่าซีซั่นสามตอนที่สิบเจ็ดตอนสุดท้ายของอีเวนต์ Dark Phoenix นั่นเองครับใครว่างเนี่ยก็กลับไปดูได้เลยครับใน Disney Plus นี่แหละครับมีพากย์ไทยด้วยเอาสิ เก้า หมวกของแมกนิโตมาที่ลุงแม็กกำลังดูหมวกของตัวเองแล้วโลกเข้ามาคุยด้วยนี่นะครับประโยคสุดท้ายของการสนทนาที่ระบายความในใจให้โลกฟังลุงแกจะพูดว่าหมวกนี้จะช่วยป้องกันแกไม่ให้ชาวซาเวียเนี่ยเข้ามาในหัวแกได้ครับซึ่งความจริงนั้นนะครับทั้งใน comic เก่าๆหรือแม้แต่ใน animated season เก่าหมวกของลุงแม็กแกเนี่ยไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่ว่าเลยครับคือมันกันอะไรไม่ได้เลยอะครับต่อให้ใส่หมวกนี่ก็โดนชาวเข้าไปในหัวจะตายให้ได้เลยครับไอ้ฟังก์ชันของหมวกที่ป้องกันผู้มีพลังจิตมาทำอะไรกับจิตใจแกได้เนี่ยมันเพิ่งเข้ามามีในหนัง X-Men ยุค สองพัน นั่นแหละครับ
อยากได้เธอ
เพื่ออะไร อ่านใจไม่ออก
บทพูดนี้เนี่ยเป็นเหมือนการแถสดให้มันเป็นไปตามความเข้าใจของแฟนๆ X-Men ตั้งแต่ยุคหนังปี สองพัน ขึ้นไปนั่นเองครับ สิบ ความสัมพันธ์ของแมกนิโตกับโรกในซีนต่อเนื่องกันเลยครับทั้งภาษากายและบทสนทนาเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นว่าลุงแม็กกับโรกเนี่ยเคยมี something ความสัมพันธ์โรแมนติกกิ๊กกักแบบลับเฉพาะคนรู้ใจกันมาก่อนได้เลยครับทั้งๆที่ซีรีส์เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็ไม่ได้เคยเล่าเรื่องอะไรแบบนี้เลยแท้ๆนะครับเพราะเรื่องที่ลุงแม็กกับโรกมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกันเนี่ยมันจะมีเฉพาะใน comic เท่านั้นครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่งในเหตุผลก็คงมาจากพลังของโลกเนี่ยไม่สามารถทำอะไรลุงแม็กได้นั่นเองครับนี่ก็คงเป็นอีกปมเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่าแบบแถสดในเวอร์ชันเก้าสิบเจ็ด นี้นะครับเพื่อให้เรื่องราวมันมีมิติขึ้นนั่นเองครับ สิบเอ็ด The Trial of Magneto ข้ามมาที่ซีนที่ลุงแม็กแกยอมให้เจ้าหน้าที่คูเปอร์จับแบบเท่ๆนี่นะครับแล้วก็ต้องใส่ปลอกคอแบบที่ไม่ต้องแกล้งใส่นี่นะครับแล้วก็เอาตัวลุงแกเนี่ยไปขึ้นศาลที่ ยู เอ็น นี่นะครับซึ่งตัดมาอีกทีเนี่ยเราจะเห็นเป็นซีนทีวีรายงานข่าวลุงแม็กที่เราจะเห็นพาดหัวข่าวว่า The Trial of Magneto ที่มันจะเป็นคำโปรยที่ไปตรงกับปก The Uncanny X-Men Marvel Pocket Book เล่มที่ สิบห้า The Trial of Magneto ในปี สองพันสิบสาม ที่เนื้อหาเนี่ยมันก็คือมาจาก comic Uncanny X-Men เล่มที่ สองร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั่นเองเลยครับ สิบสอง สำนักข่าว ดับเบิลยู เอช ไอ เอช ยังอยู่ที่ซีนข่าวบนทีวีนะครับตรงมุมนี้นะครับเราจะได้เห็นโลโก้ของสำนักข่าว ดับเบิลยู เอช ไอ เอช ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเคยเห็นมันมาแล้วในตอนที่หนึ่งครับแต่ตอนนั้นเหมือนเขาจงใจไม่ให้เราเห็นชัดๆครับเพราะมันจะมีแสงเงาของจอทีวีมาบังครับผมก็เลยไม่ได้พูดถึงตอนนั้นครับและซีนในไทม์สแควร์เนี่ยมันก็มีโลโก้ของสำนักข่าวนี้เหมือนกันเลยครับก็ไม่ได้พูดถึงเหมือนกันครับคิดว่าจะเอามาพูดถึงในคลิปนี้ครับซึ่งสำนักข่าว ดับเบิลยู เอช ไอ เอช นี่นะครับจะเป็นสำนักข่าวเดียวกับใน เอ็ม ซี ยู ที่คริสตินเอเวอร์ฮาร์ดเคยรายงานข่าวและสัมภาษณ์สกอตแลงถึงคดีโจรกรรมข้อมูลวิสต้าคอปในปี สองพันสิบห้า นั่นเองเลยครับ
แถมเอาบัญชีธนาคารโพสต์ในเน็ต
ใช่เลย ขับรถหรูมันพุ่งลงสระน้ำด้วย
สิบสาม Asteroid M ต่อเนื่องจากซีนข่าวทีวีครับเราจะเห็นว่าคนที่ดูทีวีเนี่ยก็เป็นป่าโลแกนครับแกก็เปิดข่าวดูในแมนชั่นนั่นแหละครับแกอยู่เป็นเพื่อนจีนครับคนอื่นเนี่ยไปศาลกันหมดครับซึ่งจีนก็เข้ามาถามสถานการณ์ป่าวูฟจึงสาธยายว่าอีด็อกเตอร์คูเปอร์เนี่ยล่ายยาวความผิดลุงแม็กทั้งหมดจนไปถึงเรื่องดาวเคราะห์น้อย Asteroid M
Cooper's listing every nasty step Magneto's taken from here to Asteroid M.
ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่สถานีอวกาศดาวเคราะห์น้อยดังกล่าวเนี่ยพุ่งชนโลกด้วยฝีมือลุงแม็กนั่นแหละครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันอยู่ในซีรีส์เก่าซีซั่นสี่ตอนที่สี่ ที่จริงๆแล้วลุงแม็กแกเนี่ยใช้พลังบังคับควบคุมดาวเคราะห์น้อยที่ว่าเนี่ยเพื่อเบี่ยงวิถีจุดตกให้ไปตกในมหาสมุทรเพื่อไม่ให้บนพื้นดินมันเสียหายครับ แต่ ยู เอ็น ยังมองว่าเป็นความผิดลุงแม็กทั้งหมดอยู่ดีครับ ซึ่งซีนลุงแม็กใช้พลังควบคุมดาวเคราะห์น้อย M เนี่ยก็จะถูกเอามาแปะไว้ในซีน intro นี้ด้วยเหมือนกันเองเลยครับ และถ้าอ้างอิงจากใน comic อีกแล้วครับ Asteroid M เนี่ยก็จะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men เล่ม ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ สิบสี่ Apocalypse ข้ามมาที่ซีนที่จีนเจ็บท้องจะคลอดลูกกันให้ได้นี่แหละครับ เธอจะเรียกโลแกนให้ช่วยเธอ โดยเธอบอกว่าเขาจะมาแล้วป่าวูฟเนี่ยโดยอารมณ์ตกใจพานคิดไปว่า
He's... he's here!
Who? Apocalypse?
ซึ่งโลแกนเนี่ยแกก็คงหลอนแหละครับ นึกว่าจีนเนี่ยจับจิตของอพอคาลิปได้ครับ เพราะในซีรีส์เก่าเนี่ยอพอคาลิปเนี่ยเป็นมนุษย์กลายพันธุ์โบราณผู้ทรงพลังที่มาป่วนทีม X-Men อยู่บ่อยๆหลายตอนเลยครับ และสำหรับแฟนหนังนะครับ ก็เคยจะเห็นแกเดินโตเตโตเตตัดเสื้อแจกคนนั้นคนนี้มาแล้วกันในหนัง X-Men Apocalypse ในปี สองพันสิบหก นั่นแหละครับ Apocalypse เนี่ยจะปรากฏตัวครั้งแรกแบบที่ยังไม่มีชื่อเนี่ยในหัวหนังสือ Marvel Graphic Novel เล่มที่ สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และปรากฏตัวเต็มๆอีกทีในหัวหนังสือ X Factor เล่ม ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ แหมจีนนะจีนบอกว่าแค่ลูกจะไหลเนี่ยแต่แรกก็จบเรื่องไปแล้วนะ สิบห้า Wise Cafe and Diner ในซีนต่อเนื่องกันครับ เราจะเห็นป่าโลแกนแว้นรถพาจีนไปโรงพยาบาลนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้าย Wise Cafe and Diner ซึ่งนี่จะเป็นการเคารพและระลึกถึงนักเขียนเลนไวนักเขียนผู้เคยมีส่วนร่วมในการสร้าง comic วูฟเวอรีนและก็ X-Men และที่สำคัญที่สุดเลยครับ แกมีส่วนร่วมใน Animated Series เช่นการเขียนบทในหลาย ๆ episode เลยครับ โดยแกเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ สิบหก โรมิต้าซารอน และซีนต่อเนื่องกันครับ เราจะเห็นป้ายโรมิต้าซารอน ที่เป็นการเคารพและระลึกถึงนักเขียนจอห์นโรมิต้าซีเนียร์นักเขียนมาเวลที่มีผลงานเด่น อย่างการสร้างสรรค์ comic สไปเดอร์แมนในช่วงปลาย หกสิบ ถึงช่วงยุค เจ็ดสิบ โดยแกเสียชีวิตไปเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองครับ สิบเจ็ด ลูกของสกอตและจีน ข้ามมาที่ซีนที่จีนคลอดลูกออกมาและตั้งชื่อว่าเนธานชาลซัมเมอร์นะครับ โดยที่เราก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะโตไปเป็น mutant สมญานามเคเบิลซึ่งในซีรีส์เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะเคยปรากฏตัวมาแล้วครั้งแรกในซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ด Slave Island นั่นแหละครับ แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยในซีรีส์เวอร์ชันเก่าเนี่ยจะยังไม่มีใครรู้ชาติกำเนิดที่แท้จริงของเคเบิลอย่างชัดเจนครับ ซึ่งในเวอร์ชัน live action เนี่ยเราก็จะเคยเห็นน้าจอร์จโบลินมารับบทเป็นนาธานซัมเมอร์หรือเคเบิลนี่กันมาแล้วในหนังเดดพูลสองในปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับ
ต่างกันเหมือนขาวกับดำ
นายทำให้ฉันคิดถึงเมียฉัน ฉันบอกว่านายทำให้ฉันคิดถึงเมีย
เปล่าฉันได้ยินที่แกพูด แต่ทำไมแกต้องทำตาหวานกับฉันแล้วทาลิปมันด้วย
และตัวละครนาธานซัมเมอร์หรือเคเบิลเนี่ยจะปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Uncanny X-Men เล่มที่ สองร้อยหนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในฐานะเบบี้เนธานครับ ซึ่งเวลานั้นนะครับก็เป็นช่วงที่แมกนิโตเข้ามาคุมทีมเหมือนกับในซีรีส์ตอนนี้เลยครับ และจะปรากฏตัวในฐานะเคเบิลครั้งแรกก็ในหนังสือ New Mutant เล่มที่ แปดสิบหก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองครับ สิบแปด เมียไอแลนด์ข้ามมาในซีนที่สตอมกำลังเหวอเมื่อรู้ว่าผลวิเคราะห์การสูญเสียพลังกลายพันธุ์ของเธอเนี่ยน่าจะเป็นการเสียไปอย่างถาวรนะครับ เราจะได้เห็นจีนปลอบประโลมเธอและได้ยินเสียงเธอบอกกับบีทให้ไปติดต่อที่เกาะเมีย ซึ่งเกาะเมียที่ว่าเนี่ยจะเป็นเกาะเล็กๆ อยู่นอกชายฝั่งทางเหนือของสกอตแลนด์ โดยจะเป็นเกาะที่เป็นที่ตั้งของศูนย์วิจัยมนุษย์กลายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ซึ่งก่อตั้งโดยดรมอยล่าแม็กแท็กเกิร์ตแหมนามสกุลอ่านค่อนข้างยากครับ ที่จะเป็นเพื่อนเก่าอีกคนหนึ่งของ Professor X นั่นเองครับ แหมพอรูปหล่อพอคนเพื่อนสาวๆเยอะ ซึ่งใน comic เนี่ยเมียไอแลนด์เนี่ยก็จะปรากฏสู่สายตานักอ่านครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men เล่มที่ หนึ่งร้อยสี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นู่นแหละครับ สิบเก้า รูปปั้นเสือดำมาที่ซีนจีนเข้ามาเจอจดหมายบอกลาของสตอมนะครับ ซึ่งใจความในจดหมายเนี่ยจะซาบซึ้งกินใจแค่ไหนเนี่ยก็ไปหาวิซีรีส์ดูกันเอาครับ แต่เราจะมาสนใจตรงนี้ครับ เราจะเห็นรูปปั้นที่คล้ายเสือดำน่ารักมุ้งมิ้งมั้งอยู่ที่หัวเตียงของสตอมครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นรูปปั้นเทพบาสของวากันดานั่นแหละครับ และในซีรีส์นี้เวอร์ชั่นเก่านะครับ มันจะมีซีน cameo ของแบล็คแพนเทอร์ออกมาด้วยในซีซั่นสี่ตอนที่สามครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยแฟนรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาตามมาเวลเพื่อ เอ็ม ซี ยู เนี่ยอาจจะไม่เคยรู้ครับว่าใน comic เนี่ยโอโรโรมันโลหรือสตอมเนี่ยเป็นคู่รักของทีชาร่าหรือแบล็คแพนเทอร์นะครับ และเธอนี่ก็เคยเป็นราชินีของวากันดาด้วยนั่นเองครับ แต่ที่ใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยเราจะเห็นว่าฝ่าบาทแกเนี่ยไปทรงพระมีใจกิ๊กกักกับนาเกีย จนสุดท้ายเนี่ยถึงขนาดมีลูกกันเป็นทีชาร่าน้อยในหนังแบล็คแพนเทอร์ภาคสองเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าไอตอนที่สร้างแบล็คแพนเทอร์ภาคแรกเนี่ยลิขสิทธิ์ของตัวละคร X-Men เนี่ยมาเวลยังไม่ได้ถือครองครับ และดิสนีย์เนี่ยก็ยังไม่ได้ซื้อฟ็อกครับก็เลยเอามาใช้ไม่ได้ครับ สุดท้ายก็เลยฉีกให้ทีชาร่าเนี่ยไปกิ๊กกักกับนาเกีย ซึ่งจริงๆแล้วนาเกียเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครตัวร้ายของหัวหนังสือแบล็คแพนเทอร์ใน comic ด้วยซ้ำไปครับ ยี่สิบ ไพ่ Queen of Heart ข้ามมาที่ซีนที่โรกออกมาจากห้องลุงแม็กหลังจากซีนก่อนหน้านี้เราจะเห็นซีนที่โรกเข้าไปหาลุงแม็กถึงในห้อง และเราจะเห็นเรมี่หรือแกมบิดเนี่ยทิ้งไพ่ Queen of Heart หรือที่บ้านเราเรียกว่าแหม่มโพแดงนั่นแหละครับ พร้อมแววตาที่เศร้าสร้อย แต่แฝงไปด้วยความเครียดแค้นแดงฉาน และส่งผ่านไปที่หว่างคิ้วของเรมี่เนี่ยน่าจะสื่อว่าอนาคตเนี่ยปัญหารักสามเศร้ามาแน่นอนเลยครับ เพราะในแอนิเมชันเวอร์ชันเก่าในตอนท้ายซีซั่นสองเนี่ยแกมบิดกับโรกจะมีความรู้สึกที่มันเกินเพื่อนร่วมทีมไปแล้วครับ โรกเลยเปรียบเสมือน Queen of Heart ราชินีในดวงใจของแกมบิดเลยครับ แม่ พี่เรมี่เนี่ยต้องเบียวคลั่งรักเบอร์ไหนครับถึงได้มาแอบดักรอเตรียมไพ่มาทิ้งทำ music ได้แบบนี้ครับอันนี้หยอกหยอกนะครับเรมี่ ยี่สิบเอ็ด จีนอีกคนปรากฏตัวในซีนที่จีนอ่านจดหมายของโอโรโรจบในกลางที่ประชุมนี่นะครับหลังจากมีการแสดง reaction กับจดหมายบอกลาของสตอมกันพอหอมปากหอมคอสุดท้ายเราจะได้เห็นม็อบบอกว่าเดี๋ยวโอโรโรคงกลับมาเองนะครับพูดยังไม่ทันขาดคำเนี่ยก็มีคนมากดกริ่งเลยครับพอม็อบไปเปิดประตูเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขาเจอจีนอีกคนสภาพโซซัสโซเซมาขอความช่วยเหลือจาก X-Men เลยครับและเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยมี reaction เหวอแดกกันหมดเลยครับแล้วก็จบตอนแบบนี้กันดื้อๆเลยครับซึ่งถ้าจะให้ว่ากันตามโครงเรื่องข้างหน้าเนี่ยที่เทียบกันใน comic แล้วเนี่ยจีนเกรที่สะเงาะสะแงะมาเนี่ยจะเป็นตัวจริงเลยครับและที่แต่งงานจนมีลูกกับสกอตได้เป็นตัวปลอมครับเป็นร่างโคลนที่น่าจะเกิดเหตุการณ์สับตัวกันหลังจบอีเวนต์ดาร์คฟีนิกซ์เหมือนใน comic นั่นแหละครับและผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็ต้องเป็นมิสเตอร์ซินิสเตอร์ที่มีแผนการอยากได้เด็กที่เป็นเชื้อสายของสกอตซัมเมอร์มาอุ้มชูปลุกปั้นอยู่แล้วนั่นเองเลยครับเลยส่งจีนเกรร่างโคลนมานัวกับสกอตอยู่หลายปีจนมีลูกนี่แหละครับซึ่งมันทำให้จนแล้วจนรอดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเนธานซัมเมอร์เนี่ยก็คงไม่พ้นชะตากรรมที่ต้องเกิดมาจากร่างโคลนของจีนเกรตามใน comic ได้อยู่ดีเลยครับและสุดท้ายเนี่ยจีนเกรร่างโคลนเนี่ยก็คงต้องไปใช้ชื่อเมลดีนไฟเออร์ซึ่งใน comic เนี่ยเธอจะไปเป็นใช้ชื่ออนาดีนด้วยครับและไปลงท้ายด้วยการเป็นกอบลินควีนครับที่เป็นตัวร้ายเจ้าประจำของ X-Men นั่นเองครับและอ้างอิงกันใน comic อีกแล้วครับเธอจะปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะเมเดลีนไฟเออร์ในหัวหนังสือ Uncanny X-Men เล่มที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และในฐานะอนาลีนครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men Alpha Flight เล่มหนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และในฐานะ Goblin Queen ครั้งแรกในหัวหนังสือ Uncanny X-Men เล่มที่ สองร้อยสี่สิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นั่นแหละครับและคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วแค่นี้ครับผิดพลาดประการใดตกหล่นตรงไหนเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและเนื่องด้วยเนี่ยการที่ว่าผมเพิ่งมาดู Animated Series แล้วก็คิดจะทำคลิปมันก็เลยต้องไล่กันตั้งแต่ตอนหนึ่งตอนสองตอนสามนะครับตอนสามก็อาจจะมาช้าช้ากว่ากำหนดนะครับตอนสี่เนี่ยจะพยายามทำให้เร็วและอยู่ในกรอบของเวลาที่กำหนดไว้ครับซึ่งก็ยังช้าอยู่ดีแหละครับเพราะจุดอ่อนของผมคือตัดคลิปช้าครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้ครับมันกดได้ก็กดไปให้หมดเลยครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีมีเงินใช้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ